โชคทองดีมะละกอ
ฝาครอบดุมฮีโน่ตรงรุ่นของหายากรางโค้ง ตามภาษาญี่ปุ่นเขาคาบุกิ ลงท้าย7ไง อันนี้ขาสแตนเลสนะไม่ได้ขาชุบ
สวัสดี FC ช่างยุทธหนองโพทุกท่านค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอัปเดตผลงานใหม่ของทางอู่ให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Hino Victor 500 นะ เป็นรถ 12 ล้อ ตอนนี้นะคะช่างเก็บงานอีกนิดเดียวก็เป๊ะปังแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ก็จะเป็นลูกค้าเก่า นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะ เดินเข้าไปดูใกล้ๆก็ แอบเห็นตรงครอบน่องนะคะ จะเป็นโชคทองดีมะละกอ เราก็จะคุ้นกับชื่อนี้นิดนึง เพราะว่าเขาเคยมาทำกับเราแล้วนะ เดี๋ยวให้ช่างยุทธเขาถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูสักครู่นะคะ อัปเดตผลงานนะคะ ทุกคันนะคะ ช่างยุทธก็จะถ่ายรูปอัปเดตผลงานให้กับลูกค้าดู แล้วก็ส่งงานนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง จะให้ช่างยุทธนะคะ พาดูว่ารถคันนี้ค่ะ เขาตกแต่งอะไรบ้าง ใส่ชุดแต่งเทพไหมนะคะคันนี้แต่ถ้ามองจากตรงนี้นะคะ เทพแน่นอนเทพอีกแล้ว แล้วเป็นคันใหญ่ด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนช่างยุทธเสร็จแล้ว ช่างยุทธคะเดี๋ยวรบกวนพาดูสเปครถคันนี้หน่อย คันนี้คะตกแต่งอะไรบ้างคะ
ลูกค้าเก่าแล้วก็ จัดเต็มให้ลูกค้าเขาหน่อย
อ๋อหล่อๆอีกแล้วอ่ะช่างยุทธจะพาดูอะไรก่อน
อันนี้มันกระบะอลูมิเนียมเต็มใบนะ
ค่ะ
นี่ลูกค้าเขาไปวิ่งพวกมะละกอ ทีแรกเป็น10 ล้อมาเลยไปยัดคานมาเป็น12 ล้อ
อ๋อตอนแรกเป็น10 ล้อ
ใช่ FL8J แล้วไปยัดคานมาให้เป็น12
FL8J
ล้อ อันนี้ช่วงมันก็ยาวประมาณ7 เมตร 50เนี่ยกำลังสวยแล้ว
กระบะยาวใหญ่เท่าไหร่คะ
กระบะ สูงเนี่ย2 เมตร 50กว้างก็2 เมตร 50แล้วยาว7 เมตร 5
ยาว7 เมตร 5ใหญ่มาก
อันนี้ก็พ่นสีเหลืองทองจากเพชร
มีประตูเปิดข้างสองฝั่งด้วย
ใช่เอาไว้ลงของ
พาไปดูได้ไหม
อันนี้ชุดแต่งคันนี้เขาแบบ มันจะยุ่นๆหน่อยมันของแท้
ของแท้ญี่ปุ่น
นี่ก็ฝา
มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็ฝาครอบดุม ล้อฮีโน่ตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลย
นี่ก็พระอลูมิเนียม อลูมิเนียมอันนี้ช่างน้อยเขาใส่มาให้อันนี้ก็ของช่างน้อยสเลด400 ลิตร
ไม่ใช่ถังอุ้มเนื้อนี่ถังสแตนเลสเลย
อันนี้ของแท้
นี่ของแท้
นี่ขาดไม่ได้นะหลังสไลด์
มาไปดูหลังสไลด์กันนะคะ
อันนี้ของหายาก
อันนี้ก็เป็นงานญี่ปุ่นใช่ไหม
อันนี้ ใช่อันนี้รางโค้ง อันนี้ขอซื้อของเสียใหม่มา
อ๋อเสียใหม่โชคสมหวัง
ใช่
คิดถึงจังเลยอ่ะปักบอกคลิปนี้ละกันไม่เจอหน้าเลยอันนี้ถ้าสมมติลูกค้าอยากจะได้แบบลูกค้าคนอื่นเขาอยากจะได้บ้างอ่ะ
ลูกนี้เหรอ
ทำยังไงดี
ลูกนี้ถ้า มีตังค์มันก็หาซื้อไม่ได้เพราะมันหายาก จำนวนราคาก็ประมาณ 7-8 พันนะ
โอ้7-8 พัน เป็นราคาที่เหมาะสมกับเขาแล้วสินะ
มันหาไม่ค่อยได้
ใช่มันเป็นไฮอ่ะเอาแล้วงี้ติดต่อเซียใหม่ได้ไหมอ่ะเพื่อเซียใหม่หาได้
หายาก
<laughs> อยาก
อันนี้ไฟนี้ก็ไฟแท้ อันนี้ไฟคาบุกิ
อ่า ชื่อไทยเนี่ยไฟปีกนกถูกไหม
ใช่
ไฟปีกนก
นี่ตามภาษาญี่ปุ่นเขาคาบุกิ
คาบุกิ ไฟคาบุกิเป็นไฟญี่ปุ่นนะคะไฟแท้เลย
อันนี้ ลูกค้าเขาไปซื้อกับช่างน้อยมา
อ๋อ ช่างน้อยมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ช่างถ้าพวกอะไรเกาญี่ปุ่นนี่ช่างน้อยมันจะมีเยอะ
แล้วช่างใหม่อ่ะ
เสียใหม่ก็มีเยอะ
<laughs> ช่างใหม่ก็เยอะ ก็บอกแล้วว่าถ้าอยากได้อย่างเงี้ยติดต่อเซียใหม่แต่ว่าเซียใหม่จะ มีหรือเปล่าเพราะว่ามันหายาก
เขาจะให้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
เซียใหม่เขาก็มีรถหลายคันเนอะเขาก็ใส่รถตัวเอง อันนี้ไปอ้อนมาได้ไงล่ะถ้างั้นอ่ะ
อันนี้ก็หลังอันนี้หลังอันนี้หลังนี้สายฝาเลยนะ
อ๋อเหมือนกันซ้ายขวา
นี่สายฝาเลย
เป็นสไลด์
แบบ สไลด์แบบ
มันเหมาะกับอะไรแบบนี้มากเพราะว่ามันไม่เกะกะมันเปิดง่ายเนาะ
ใช่ถ้าเปิด
ไม่กินพื้นที่
อย่างนี้มันจะติดนี่ไง ถ้าเป็นสไลด์มันเปิดง่าย
ใช่แล้วมันสวยด้วยนะมันเข้ากับรถมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช้งานง่าย
ไปค่ะเดี๋ยวช่างยุทธพาดูต่อ นี่เพิ่งแบบถอยออกมาจากโรงรถเลยนะคะ
จ้ะ ลมสี่ทางเรียง
งานหม้อลมค่ะอันนี้ก็งานจากอู่ช่างน้อยติดตั้งมา
ใช่
ทุกคนดูนะคะ
ทุกงานช่วงล่างเนี่ยช่างน้อยเราทำมาหมด
งานช่วงล่างจากอู่ช่างน้อยนะคะแต่ว่าท่อจากอู่ช่างติ๊กนะคะ นี่ค่ะ
ต้องถอนมอเตอร์ไซค์ให้ลูกค้าเขาดูทรงให้ผู้ชมเขาดูทรงไง
อ่า
อันนี้
โดยช่างยุทธสั่งเหรอ
อันนี้ทรงนี้เราจะจัดให้มันแบบ หมอบหน่อย
มาหมอบ อย่างนี้เรียกทรงแว้นไหมเนี่ย
เขาเรียกทรงท้ายเป็ดไง
<laughs> นึกว่าเรียกทรงแว้น
หน้าเชิด หน้าเชิดท้ายตก
น่าเชิดถ่ายตก ไม่ได้มีระบบถุงลมใช่ไหมคันนี้
ไม่มี
มีปะ
นี่กระจกไฟฟ้า
เป็นกระจกไฟฟ้า
กระจกปรับบานไฟฟ้าทั้งหมด
อันนี้แปลงสิเนี่ย
แปลง
ใช่ไหม
ของเดิมมันอยู่นี่
ใช่ของเดิมมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยมีรอยน็อตอยู่
อันนี้เราแปลง ให้มันจับข้างกระจกนี่อันนี้ขาสแตนเลสนะไม่ใช่ขาทุบ
เป็นงานแบบญี่ปุ่นเลย
อันนี้กระ
เพราะญี่ปุ่นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
จกเนี่ยเก่าญี่ปุ่นแต่ว่าขาเนี่ย Made in Thailand
Made in Thailand เป็นงานเลส ไม่ใช่งานชุบ
นี่ร้อยใส่ไฟเข้าไป
แต่ว่า ฝาครอบนี่งานชุบนะคะ
บันไดเนี่ยตามหลักแล้วนี่มันรุ่นนี้มันจะเป็นสองชั้นนะ รุ่นเนี้ยจะเป็นสองชั้นมันเป็นรุ่น FL8J เนี่ยแต่ตอนนี้เราแปลงให้มันเป็นหน้า สามชั้น เป็นตัว FL1A อันนี้บัญชนเราก็แปลงให้มันเป็นสามชั้น เบ้าบันไดเนี่ยเราก็แปลงปกติมันจะมีแค่สองขั้น นี่เราแปลงให้เป็นสามขั้น
ค่ะ มันสำคัญตรงไหน
อันนี้ หนึ่งสอง นี่สามขั้นไหม
อ๋อ
เนี่ย
อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากเอาไว้วางรองเท้าได้ปะ
ใช่
<laughs> มาดูด้านหน้าด้านหน้าก็ติดตั้งงานชุบค่ะ
อันนี้ ตัวนี้มันเป็นรถตัวเก่าแต่อันเนี้ยทำใหม่ที่อันเนี้ยเบิกสูตรมาเลยนะ อันเนี้ย20,000
20,000ข้างละหรือคู่
นี่เฉพาะ คู่ละเฉพาะไฟในไลท์นี่ 20,000
โอ้ my god เนี่ยมันวางอยู่หลังหนูใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ไอ้คู่เนี้ยเห็นอยู่
อันนี้ประตูนี่ไม่ใช่ประตูนอกนะประตูไทยเราเจาะเอา
เป็นงานบิวนะคะงานบิว ติด ครอบน่องนะคะนี่มีไฟด้วยนะแล้วก็ มีชื่อโชคทองดีมะละกอ งานแปลงนะคะที่ช่างยุทธบอก ไม่ใช่ประตูญี่ปุ่นนะ คันนี้จะเต็มเลยเนาะช่างยุทธ
ถ้าเป็นอยู่ก็รุ่นเฉพาะ อะไรญี่ปุ่นนี่ก็ หลายตังค์แล้ว
จ่ายตังค์
ไอ้บางทีก็มีตังค์แล้วมันก็หาซื้อไม่ได้เพราะของมันก็ไม่มีให้อ่ะ
หายากงานญี่ปุ่น
อันนี้ฮีโน่ตรงรุ่นนั้นมันหายาก
มีตังใช่ว่าจะหาได้นะ เพราะว่าของหายาก
มันจะเลิกผลิตไปแล้วญี่ปุ่นอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ item หน่อย
ทำไมอ่ะ
ฝาครอบฮีโน่เนี่ยญี่ปุ่นเขาเลิกผลิต ทีนี้มันก็เลยหายากนี่ราคามันก็จะสูง
เขาจะเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนแบบ
มันก็จะเปลี่ยนแบบด้วยมันพวกญี่ปุ่นเนี่ยคือเราจะทำไม่เยอะหรอกมันจะทำออกมาเป็นรุ่นรุ่นรุ่นของเขา
มันจะได้แรเนาะ
ก็จะทำไม่เกลื่อนตลาด อย่างเงี้ยสภาพคนเนี้ย ไม่ต้องไปหาแล้ว นี่คือสภาพนี่คือ 80-90% เลย
โห แล้วลูกค้าอยากได้นี่หายากมากเลยทั้งนั้นอ่ะ ต่อไปมันก็จะเป็น <laughs> งานก๊อปแล้วสิ
มีคนอยากได้ เยอะแต่ว่าเราหาไม่ให้ไม่ได้
สวยมาก แล้วลูกค้ามารับเมื่อไหร่คะคันนี้
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า ก็โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะช่างยุทธวันนี้ก็พามาดูอัปเดตผลงานใหม่ของทางอู่อีกแล้ว ขอบคุณนะคะ รอบหน้าเดี๋ยวพาลูกค้ามาดูใหม่เนาะ
เอาไว้เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปคันนี้
คันไหน อ้าว
คันนี้
มีอะไรพิเศษ
คันนี้เดี๋ยว คันนี้มาไกล
มาจาก
พูดแค่นี้ดีกว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
เขามาไกลมากเลยคันนี้
ไม่ใช่ประเทศเราหรือไง มีอะไรพิเศษอ่ะมีอะไร
เอาไว้ดูคลิปต่อไปดีกว่า
กุ้งกลิ่มมาด้วยอ่ะรอดูคลิปต่อไป
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ยุทธ โอเคค่ะทุกคน สเปคก็ประมาณนี้นะคะ กับเจ้าตัว Hino Victor FL8J นะคะ เป็น รถ 10 ล้อแปลงเป็น 12 ล้อนะคะ กระบะอลูมิเนียมเต็มใบเลย แล้วก็มีประตูเปิดสองข้างเป็นสีทองกากเพชรนะ หรือสีเหลืองกากเพชรก็ได้ ตกแต่งรอบคันเลยค่ะคันนี้ติดตั้งชุดไฟใต้ท้องสีเหลืองสวยงาม แล้วก็ตรงประตู ด้านฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะเป็น งานแปลงนะ ไม่ใช่งานญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เขาเอามาแปลงเจาะประตู แล้วก็ใส่ไฟแล้วก็มีครอบน่องแบบนี้เลย นะ แล้วก็อย่างที่ช่างยุทธได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงงานด้านหน้าเนี่ยที่เป็นตัวบันได แล้วก็กระจังอะไรพวกนี้ก็จะเป็นงานแปลง กระจกไฟฟ้าสวยงามมาก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ Hino Victor 500 นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ อู่ช่างยุทธหนองโพแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ